สวัสดีครับทุกท่าน ผมเอกปัตกรจากช่องซิมลัคกี้นัมเบอร์เบอร์มงคล เลขมงคล ดูดวงนะครับ ช่องผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับ เลขศาสตร์ ศาสตร์ตัวเลข เบอร์มงคล เลขมงคลในเบอร์มือถือนะครับ เพื่อเป็นเคล็ดลับเสริมความเฮง ความปัง เสริมดวง โชคลาภ การงาน การเงิน ความรักให้กับทุกท่านนะครับ
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์